Nice do we lost the Opa Joe T losing on the Kai.
เอ่มสุดท้ายก็ได้ยินสักที คือได้ข่าวมาว่ามีเอกอัครราชทูตปีศาจออกมาก็อย่าลืมป้องกันตัว น่ากลัวมากเลย
Coco Cronco.
เออ ขอให้โชคดี
ลูกแม่จะกลับมาบ้านแล้ว อะไรแม่ยังไม่ตายแม่เนี่ยอยู่แถวตลาดอยู่เมื่อกี้แม่ได้คำเตือนมาว่าป้าแกโดนรถชนตาย ขอบคุณนะพระเจ้าลูกดีนะที่แม่ไม่ด่าดีนะที่ลูกมีแม่แข็งแรงถ้าลูกไม่ได้มีแม่แข็งแรงเมื่อไหร่ก็ลูกคงจะแย่น่าดู
ทอทอว่าแม่ไม่ได้ด่าลูกก็แล้ว กัน พอแค่เรื่องโจรขึ้นบ้านแต่ถ้าเกิดลูกหายไปแม่คอยว่า